จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่จะยากอะไรถ้าเผื่อเราเข้าใจความจริง เข้าใจ ชีวิตของเราถ้าเผื่อเราอยากจะมีความสุขเนี่ย เราพูดอยู่เสมอฉันต้องการความสุข อยากจะให้มีความสุขอย่างเดียว ง่ายนิดเดียวครับ อยู่ที่คำพูดของเราเลยครับเราพูดออกมาเองฉันต้องการความสุขอยากจะให้มีความสุขอย่างเดียวมันมีสามคำใช่ไหมครับฉันต้องการความสุขอยากจะให้มีความสุขอย่างเดียวตัดตัวฉันออกครับตัดตัวต้องการออก ฉันก็คือ ตัวกูของกูที่ท่านพุทธทาสสอนเรา การยึดมั่นถือตนอัตตาเราจะสังเกตว่าคนที่มีอัตตาสูงเนี่ยนะฮะโอ้ยทะเลาะกับคนที่มีอัตตาสูงด้วยกันตลอดเวลานะฮะทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเถียงกันไปเถียงกันมาต่างคนต่างคิดว่าตัวเองเก่งกว่าดีกว่าวิเศษกว่าเพราะเรายึดมั่นในตัวฉัน นะฮะบางทีเราเปรียบเทียบตัวฉันในทางลบนะฮะโอ้ยเขารวยกว่าเราเราก็เลยอิจฉาเขาเราก็เลยโกรธเขาตัดออกไปเถอะครับอย่ายึดมั่นในตัวฉันเราคืออะไร นะฮะเราลองคิดดูให้ดีเราเกิดมาเดี๋ยวเราก็ตายนะฮะแล้วเราจะมายึดมั่นในสิ่งที่มันไม่เที่ยงแท้อย่างนี้และไม่คงทนเลยนะครับนะฮะยึดมั่นไม่ได้หรอกครับนะฮะตัวที่สองที่เราต้องตัดออกไปคือตัวต้องการ นะฮะฉันต้องการความสุขอยากจะให้มีความสุขอย่างเดียวตัดออกไปสองคำตัวต้องการนั่นแหละครับที่สร้างความทุกข์ให้กับเราเราต้องการนู่นต้องการนี่ต้องการอะไรต่ออะไรเยอะแยะนะครับยุคนี้สมัยนี้กิเลสของมนุษย์มันเพิ่มขึ้นมากมายความต้องการมันเพิ่มขึ้นมากมายมันก็สร้างความทุกข์ให้กับเราครับนะฮะเพราะว่าไม่มีใครแล้วครับจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองต้องการนะฮะเพราะฉะนั้น เราต้องเข้าใจต้องการมากก็ผิดหวังมาก ต้องการน้อยก็ผิดหวังน้อย ไม่ต้องการอะไรเลยก็ไม่ผิดหวังอะไรเลยสบายมากเลยครับนะฮะเพราะฉะนั้นชีวิตนี้อย่าไปต้องการอะไรเลยครับปล่อยวางไม่ต้องไปยึดติดอยู่กับอะไรนะครับและเราก็มีแต่ความสุขขอให้เราฟังองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่ได้พระราชทานเศรษฐกิจพอเพียงรู้จักพออยู่อย่างพอเพียงครับนะฮะลดความต้องการลงไปเนี่ยนะครับแล้วเราก็จะมีความสุขเอาแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ
ก็เริ่มจากวิทยาศาสตร์นะคะมาเข้าภาษาไทยวรรณคำประธานกริยากรรมจบสุดท้ายมีคุณธรรมเข้ามาสอดแทรกด้วยนะคะอย่างนี้เวลาใครด่าเราเริ่มต้นเรายิ้มก่อนเลยไหมคะอาจารย์ยิ้มก่อนเลยนะ
แต่ อย่าไปยิ้มต่อหน้าเขาทั้งนั้นเขาหมั่นไส้เขายิ่งโกรธเราใหญ่ พอเขาด่าเราแล้วไปยิ้มใหญ่เขาก็คงจะโกรธเรามากขึ้น
ค่ะ
เราไปแอบยิ้มของเราในใจครับครับ
ค่ะ เพราะว่าวันนี้ดีมากเลยนะคะเพราะมองไปเห็นเยาวชนตัวเล็กๆนะคะบางท่านมาฟังด้วยนะคะน้องๆน้องๆตอนนี้ใครว่าอะไรเราเนี่ยเดี๋ยวเราไปแอบยิ้มทีหลังแล้วกันนะคะก็ยังไม่ต้องตอบโต้อะไรนะคะทีนี้มาฝั่งคุณดังตฤณบ้างค่ะเมื่อกี้ทั้งในแง่มุมมองของวิทยาศาสตร์นะคะทีนี้มาฟังมุมมองของคุณดังตฤณว่าคุณตินว่า ในช่วงอย่างเงี้ยในโลกที่เราวุ่นวายอย่างเงี้ยค่ะดังตฤณคุณตินมองว่าเอ๊ะมีวิถีทางยังไงที่จะช่วยพวกเราให้มีความสุขบ้างไหมคะ
วุ่นวายในแง่ของเศรษฐกิจตกต่ำหรือว่าวุ่นวายในแง่ของการเมืองหรืออะไรยังไงฮะ
อันนี้เป็นสภาวะทั่วไปค่ะทั้งเศรษฐกิจการเมือง
เอาทั่วๆไปกันแล้วกัน
ค่ะ
ทุกวันนี้เราอยู่ในโลกที่วุ่นวายแน่นอนคงไม่มีใครรู้สึกว่าเราอยู่ในโลกที่กำลังสงบหรือว่าเป็นไปได้ด้วยดีกำลังไปได้สวยนะทุกคนทุกหัวระแหงพูดกันหมดว่า น่ากลุ้มใจนะหนักใจนะเดี๋ยวก็ซ้ายทีเดี๋ยวก็ขวาทีนะมันกำลังพับกันไปทีละกองทีละกอง เอางั้นผมพูดเรื่อง การใช้ชีวิตอยู่ในโลกปัจจุบันที่เราจำเป็นต้องปากกัดตีนถีบหรือว่าต้องทำงานนะในสภาวะที่ล่อแหลมก็แล้วกัน นะถ้ามองในมุมของคนที่ตกงาน มองว่า แย่จังเราตกงาน ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็คงจะหน้ามืดนะเกิดความรู้สึกว่าด้วยคำคำเดียวนะฉันตกงานเนี่ยนะขอเลียนแบบอาจารย์ นิดหนึ่งคือแทนที่เราจะบอกว่าฉันตกงานอยู่และกลุ้มใจนะครับก็ ลองนึกดูที่ว่าฉันไม่ต้องทำงานแล้ว สักช่วงหนึ่งได้มาพักสักช่วงหนึ่งนะด้วยมุมมองด้วยความคิดเนี่ยมันจะทำให้ ระบบการทำงานในร่างกายนะมันดีขึ้นแล้วก็สภาพจิตใจจากที่มันมีความหมกมุ่นวุ่นวายก็สบายขึ้นนะครับจริงๆนะตอนที่คุณนอนอยู่นอนเฉยๆนะแล้วคิดว่าเราตกงานเมื่อไหร่จะหางานได้เดี๋ยวจะตายพรุ่งนี้หรือเปล่าเดี๋ยวจะไม่มีเงินใช้ในเดือนหน้าหรือเปล่านะไปคิดใหม่ว่า ตรงนี้มีเวลาว่างสักเดือนหนึ่งมีเวลาอาจจะว่างสักครึ่งตั้งครึ่งปีนะลองคิดถึงเนี่ยคิดถึงแล้วภาพในใจมันจะต่างกันนะ ระหว่างฉันกำลังตกงานอยู่กับฉัน กำลังได้พักผ่อน ได้พักยาวได้พักสบายๆไม่ต้องทำอะไรนะ ช่วงที่พักยาวนั้นน่ะก็ไม่ใช่พักแบบนอนเล่นเฉยๆแต่พักเพื่อทำงานอดิเรกงานอดิเรกที่คุณทำด้วยใจรักแล้วคุณทุ่มเทมันจริงๆนะมันอาจจะกลายเป็นงานจริงๆก็ได้มันอาจจะ ย้อนกลับมาเลี้ยงตัวคุณ เมื่อคุณเกิดความเชี่ยวชาญถึงระดับหนึ่งนะครับอันนี้พูดถึงคนตกงาน ในนิยามแบบโลกโลก ส่วนคนที่ทำงานอยู่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้มีความโชคดีหรือมีความสุขกว่าคนตกงานสักเท่าไหร่นะอย่างบางบริษัทเนี่ยเท่าที่ผมเคยไปเจอมานะครับ เลิกออฟพนักงานไปเกือบครึ่งหรือกว่าครึ่งนั่นหมายความว่าปริมาณงานเท่าเดิมด้วยพนักงานที่น้อยลงครึ่งหนึ่งก็คือจะต้องทำงานหนักขึ้นเป็น2เท่า คนยังมีงานทำอยู่ไม่ใช่ว่าจะโชคดีเสมอไปหรือว่าได้ดีกว่าเสมอไปนะมันมีแง่ลบมันมีแง่มุมที่เราสามารถมองได้สองฝักสองฝ่ายเสมอ ทีนี้ลองมาพูดถึงคนที่กำลังทำงานอยู่นะครับ ถ้าหากว่ากำลังบ่นนะว่าสภาวะการกำลังล่อแหลมงานหนักแล้วก็จะต้อง ไปแบกภาระของคนอื่นที่ไม่ใช่ภาระของตัวเองนะวันนี้ผมมาพูดให้ฟังก็แล้วกันทำอย่างไร นะคุณถึงจะมีสมาธิในการทำงานทำอย่างไรคุณถึงจะ มีความสุขในการทำงานนะครับมันเป็นคำคำเดียวกันนะถ้ามีสมาธิมันจะมีความสุขประกอบคู่มาด้วยกันเพราะว่านิยามของความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่ใจใจที่สงบใจที่มันไม่วุ่นวายใจที่มันไม่ซัดส่ายใจที่มันไม่ฟุ้งซ่าน โจทย์ก็คือทำยังไงถึงจะให้งานมันเป็นที่ฝึกสมาธิของคุณ วิธีที่จะทำให้ที่ทำงาน มันเป็นที่ฝึกสมาธิของคุณนะก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจองค์ประกอบของสมาธินะครับสมาธิจิตจะไม่ประกอบด้วย ข้อเสียต่างๆต่อไปนี้5ข้อนะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือ1ความโลภ2ความหงุดหงิด ขัดเคืองง่ายนะ3คือความฟุ้งซ่าน4คือความหดหู่แล้วก็5คือความลังเลสงสัยสับสนลังเลนะครับ มาพูดกันในแง่ของความโลภความโลภทำให้เสียสมาธิไปได้ยังไงปกติเวลาพวกคุณนึกถึงคำว่าสมาธิเนี่ยคุณจะนึกถึงการหลับตาแล้วก็นั่งบริกรรมนั่งดูลมหายใจหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งนั่นเป็นนิยามของสมาธิแบบหนึ่งนะครับแต่ถ้าหากว่าเราเอาคำว่าสมาธิคำเดียวเราชี้ไปที่จิตนะไม่ใช่ชี้ไปที่วิธีการทำสมาธิคำว่าสมาธินะครับสมาธิจิตนะ ชี้เข้ามาที่ใจของเรา ถ้าหากเรามีองค์ประกอบที่ถูกต้องของสมาธิ ต่อให้คุณอยู่ในถ้ำหรือว่ามาที่ทำงานมันก็เป็นสมาธิได้เหมือนกัน แต่ธรรมชาติของคนเราทำงานยังไงครับ คือขึ้นต้นมาของแต่ละวันเนี่ยมันมีความโลภขึ้นมาก่อนว่าวันนี้ไปทำงานแล้วฉันจะได้เงินเดือนหรือเปล่าฉันจะได้โบนัสหรือเปล่าฉันจะได้ตำแหน่งหรือเปล่าฉันจะได้คำชื่นชมสรรเสริญหรือเปล่าความโลภตัวนี้แหละนะเป็นองค์ประกอบแรกที่ทำให้เกิดความฟุ้งซ่านเกิดความซัดส่ายไม่เป็นสมาธินะ ถ้าหากว่าคุณเปลี่ยนเครื่องล่อใจสมัยจากเงินทองตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์เสียงสรรเสริญเป็น ตัวของจิตเองคือตั้งต้นขึ้นมาเช้าวันใหม่เนี่ยตั้งต้นไปทำงานด้วยความรู้สึกว่าจะไปเพื่อให้จิตมันดีขึ้น เพื่อที่จะฝึกจิตให้มันเป็นสมาธิรางวัลล่อใจใหม่นี้เองนะจะเป็นตัวกำจัดความโลภแบบโลกๆออกไป แล้วก็มีความมุ่งหวังใหม่ขึ้นมาในทางที่ดีในทางที่เป็นกุศลและพร้อมจะเป็นตัวตั้งของสมาธิขึ้นมาได้